จักหน่อยคนมางัดมาหยังบัด
ถูกใจบ่เบิ่งดู
เขางัดง่าย
เช็คเบิ่ง มันลงแล้วลงอีกนะฮะ เออ ได้ ใส่เองเลย
มีหูกระต่ายอยู่ เอาชื่อหูกระต่ายมาใส่อยู่
เจ้าถูกใจอยู่ได้แบบนี้
นี่ดอกนี่ดอกวะ
เจ้าคัดใบไว้หนึ่งบ่
ล็อกตีนมันก็ได้
แม่น บ่อยากคำมาเวียกเอาขึ้นเทิงก็ล็อกคัดตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่ผู้มักนะ แต่ว่าใส่ลูกบิดแล้วก็ใส่หูกระต่ายตัวหนึ่ง ไว้คล้องลูกกุญแจเด้ เวลาเฮาไปหั้นไปนี่นะ ใส่ทางนอกพุ้นดอก บ่ได้ใส่ทางในดอก
เบิ่งดิ
ห้องเบิ่งทางนอก
ถูกใจบ่ ถูกใจสิพัดดิ
<laughs>
มันเด้อนี่วิธีการ
เอาเข้าพร้อมกัน
ลองดู คักบ่ แจบ่ โอ้ เทิงบ่
คักคักคัก
คืออยู่บ่
งามงาม
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว
สบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่ง มาพบมาพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เช่นเก่าเช่นเคย ค่ำมาเริ่มลมเริ่มหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเนาะ สบแตกเบิดอะ พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยคือเก่าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออัปเดตเบิ่งทางช่างพุทธเพิ่นติดบานประตูพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง พี่น้องเนาะ ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ติดบานประตู บานครูเนาะพี่น้อง โอ้ <laughs> ปึ๊บ ตึบ น่าสิเข้าพร้อมกันเนาะพี่น้อง พร้อมกัน ตึบเข้าไปเลย เดี๋ยวผมสิเอาธงเพิ่นออกก่อน เนาะ พอดีเพื่อปูกระเบื้องขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ พอดีงามพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย
3 ล้าน 4 ล้านเนาะ ก่อนใส่
เข้ามาปัดกวาดทำความสะอาดทางนี้อีกพี่น้อง เพราะอะไร อะไรเจาะฮูบ่
แม่น
อ๋อ เจาะฮูเบิด
ตะขอ
ยังเหลือตะขอห้อยเนาะ คอห้อย ลูกบิดนำ โดย มันก็แล้วเรียบร้อยแล้วห้องนี้กันเนาะ ทางนี้ก็เจาะเบิดคู่ห้องแน่เนาะกว้างแล้ว เจาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเหลือแต่ใส่ตะขอกันลมพัด เวลาเฮาปลดออกนะพี่น้อง จึ๊บ ปึ๊บ อ๋อคัก
ผู้ใหญ่กับเพิ่นสิซื้อให้บ่ เพิ่นว่าเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีสิซื้อให้มาก็บ่ซื้อดินเพิ่น3 ล้านเพิ่นว่า
อยู่ไส
3 ล้านน่ะโอ้ย
โอ้ยบ่ยอกอะไรยื้อ
3 ล้านกีบบ่
3 ล้านกีบสิบ่มีเนาะ
เนาะ
ร้านกีบร้านยังอยากแล้วกันได้รีโวช่องกันนี่
อ๋อเจ้าสิขายบ่เลย โอ้โหดแท้เจ้าอยากไล่รถปานนั้นเนาะ
เราบอกเราขายนากิน
โอ้
ขายนะแล้วทั้งไอ้หน้าทั้งยังแหละ ขายทุกคนแล้ว เมื่อยเลยเฮ็ดนาก่อน
เมื่อยเลย อ๋อเมื่อยเฮ็ดนาเดี๋ยวอยากขายนาชื่อรถ โอ้โหแท้ช่างบ่ <laughs> เมียให้นะอย่าไปเว้านะ
เอ้า บ่นาช่องทงเมียก็ จงไว้เมียครึ่งนึงเนาะ
อ๋อ จงไว้เมียทงหนึงแต่จะขายทงหนึง ขายเบิดช่องทงก็ยังบ่จุบรถดีโบ แม่นราคาแม่นถึกๆ กว้างบ่
ฮะ
กว้างบ่
บ่แล้ว ธรรมดาแล้ว
คำกว้างน่ะไล่อยู่ ยังมีอยากขายอีกอยู่บ่นาน่ะ
บ่แล้ว
บ่ยันว่ามีนาแบบทงน้อยทงหยังอยากขายเป็นหยังหั่นนะ
อ๋อเดี๋ยวเบิ่งก่อน
<laughs> พิจารณาก่อนดิ
เอาคันดินพอปลูกเฮือนว่าจี้นั่นอยู่
อ๋อ
เด้กันนั้นต่อกันลงไปน่ะ หลัง ก่อนคันน้องสะ แถวคันน้องสะเลย เอาแบบมีอยาก คืออยากได้ดินปลูกเฮือนปลูกหยังนะ
อ๋อ ทำไมว่าอยากได้ดินปลูกเฮือนปลูกหยัง
มาคุยกันเบิ่ง รวมกันเบิ่ง
เนาะ
ได้พอได้เฮือนปลูกหยัง ได้รถนะรถไถเป็นของตัวเองก็แน่
รถไถบ่
แม่นนะ
อ๋อเจ้ายังบ่มีรถไถ
ยังบ่มีรถไถ
เราจะขี้ขานเฮ็ดนาเรามีรถไถ
<laughs> บ่มีรถไถรถกี่คันเฮ็ดนาคุ้ยบ่ไถแต่เก่าน่ะ
บ่ก็
ยืมหมู่บ่
เฮ็ด กับน้องนั่นแหละ
อ๋อ
ໃຊ້ລົດມູນລົດຮ່ວມກັນນະ.
ບັດນີ້ຢາກຂາຍແຕ່ພໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ນັ້ນເນາະ. ນາເຈົ້າກໍໃກ້ໆແນ່ເນາະ.
ກໍຕອນນະ ຄອຍຫຼຽວເຫັນນະ.
ຕອກລົງນີ້ໄດ້ບໍ່ນ້ອງຈ້ອຍ?
ໄດ້ຢູ່.
ບໍ່
ນີ້ໆ ຫົວຖອກເລີຍ ລົງຂອບນີ້ ລົງເນາະ. ນີ້ຊິແບ່ງອອກຕອນເລັກໆນ້ອຍໆນະ ກະພໍລົດໄຖຄັນໜຶ່ງ.
ຊິແບ່ງນາອອກ ຊິແບ່ງນາ ນາເຮັດກິນ ມີໄຮ່ນາຈັບດີບໍ່?
ບໍ່ ດິນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາ ຢ້ານວ່າດິນແບບມີໄຮ່ນາມັນຍັງຈັບດີ ມັນຊິເຮັດນາໄດ້ຢູ່ບໍ່? ມີແຕ່ດິນແຫ້ງເຮັດນາບໍ່ໄດ້ໄດ້ບໍ່?
ດິນກໍພໍປູກເຮືອນປູກຫຍັງນະ. ໂອ້ ຄັນເຖິງຂັ້ນເຮັດນາໄດ້ມັນແພງເດ້ມື້ນີ້ ເປັນ 4-5 ແສນພຸ້ນ.
<laughs> ໂອ້ ບໍ່ແພງປານນັ້ນຂີ້ດິນກະເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ຖ້າວ່າພໍປູກເຮືອນປູກຫຍັງມັນ
ຢ້ານວ່າເຮັດນາໄດ້ມຸງເຂົ້າມຸງ 20 30 ສອບນີ້ ລາຄາມຸງອັນ 6-7 ໝື່ນນີ້ບໍ່ມີບໍ່?
ໂອ້ຍ
<laughs>
6-7 ໝື່ນຢວນບໍ່?
ໂອ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເງິນຢວນຢູ່ດຽວນີ້ນະ. ຈະເວົ້າແບບຄິດໄປການໄກຊົງຊິ <laughs> ນັ້ນເນາະ ເວົ້າເງິນຢວນເງິນຫຍັງເນາະນ້ອງຈ້ອຍ. ບໍ່ແລ້ວວ່າບໍ່ມີຮອດອັນ ຊິເອົາເງິນຊິຊື້ລົດໄຖບໍ່ ຄືນັ້ນແທ້ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເດ້ເງິນຢວນນີ້.
ເອົາ
ມີແຕ່ຄົນຈີນເດ້ເພິ່ນໃຊ້ເງິນຢວນ.
ເອົາ 6-7 ໝື່ນມັນຕ້ອງ ໂອ້ ເຮັດນາໄດ້ຄູ່ມື້ນີ້ ຄັນເວົ້າເງິນບາດກໍມັນ
ເອົ້າ ວ່າແບບນາໂຄກນາຫຍັງໄດ້ ມີຢູ່ໄດ້ບາງບ່ອນ 6-7 ໝື່ນ.
ຈັ່ງວ່າເດີ ແຖວດົງກໍຍັງຫາຍາກເລີຍຕະກີ້ ຕະກີ້ດິນດົງຕະກີ້ 20,000 30,000 ເນາະ ດິນດົງ ປ່າຫົກ.
ເບິ່ງ ເຮົາຈະເອົາຕົວນີ້ມາຈົກນີ້ ເພາະຕອນນັ້ນເວເຮົາສານໄປຖົມໜ້າບ້ານເຮົາ.
ໃສ
ເຮົາຊິເອົາຕົວນີ້ລົງນີ້.
ແມ່ນ ເອົາຂ້າງນີ້ ເອົາແນວໃດກໍຍັງຊິໄດ້ຂຸດອອກຢູ່ແລ້ວ ເທກັນເປື້ອນ ຕົວນີ້ມາ ຕົວນີ້ໄວ້ໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍຍູ້ໄປທາງໜ້າບ້ານພຸ້ນ.
ໄປຖົມໜ້າບ້ານໄດ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ນີ້ ໃນຂ້າງນີ້ເຮົາອອກມາບໍ່ໄດ້ ຊິໄດ້ເທກັນເປື້ອນອອກມາພີ້ເດ້ນີ້ ພີ້ແລ້ວກໍກ່ຽວໄປພຸ້ນເລີຍ.
ເທກັນເປື້ອນອອກມານີ້ບໍ່?
ແມ່ນ ອອກມານີ້ກໍກ່ຽວພຸ້ນ.
ແບບນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ຕົວນີ້ມັນດິນມັນງາມ ກໍຊິໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍຍູ້ຊະລໍໄປ ມື້ລະເລັກມື້ລະນ້ອຍ ໄປທາງນັ້ນ.
ມື້ນີ້ຊິໄດ້ເທບໍ່ຄານນີ້ ຫຼືວ່າເຮັດ
ເທຄານພໍ່ມື້ ເທຄານ
ມື້ອື່ນ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ ມັນຄ່ຳແລ້ວມື້ນີ້.
ຊິໄດ້ເທຄານນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ພັກດອກ ເອົາໄວ້ມື້ຮືເນາະ ພັກ.
ພັກໄປໃສ ພັກບຸນບໍ່?
ແມ່ນນະ.
ອໍ ມາຕູດບໍ່ມື້ບຸນນີ້ເນາະ?
ໂອ້ ມາແລ້ວແລ້ວ.
ຮະ?
ມາໂລດ ຄັນມາຮອດມັນລົງໄປໂລດຖຽງນະ.
ຖຽງເຈົ້າຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ແມ່ນນະ.
ເອົາຊິ ເອົາຊີ້ນ ຈົດຊີ້ນໄວ້ໄດ້.
ຈົດແລ້ວ.
ໂອ້
ສັ່ງ ໂອ້ ພໍໄດ້ກິນຢູ່ດອກ.
<laughs>
ເຮົາວ່າເຮົາໄປຕູດໄດ້ຈ້າ.
ໄປຕູດເຮົາກັບນ້ອງຈ້ອຍ ນ້ອງຈ້ອຍເນາະ.
ພາກັນມາຕູດກັບນ້ອງຈ້ອຍໄງ ອັນນັ້ນຖຽງກັນ.
ບໍ່ໄດ້ຖືກະຕ່າມານຳດອກເນາະ ຖືທອງອະໄລ ທີ່ຢາລະພາກັນ ພາກັນຊິໄປແລ້ວຊະເນາະ ນ້ອງຈ້ອຍເນາະ ເຮົາເນາະ.
ເຮົາມີເງິນຊື້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາຫຸດຊະ.
ໂອ້ ຈະວ່າມື້ບຸນນັ້ນລະ ວິດມື້ບຸນແລ້ວກໍຈະວ່າ
ແມ່ນນ້ອຍໃຈແລ້ວວ່າ.
ເອົານີ້ອອກໄປ.
ສອງໜ້າບໍ່ຮູ້ດອກ ໃຈມັນຢູ່ນີ້.
ມັນຕຶບໆແລ້ວບໍ່ລະ.
ເອົາອອກເດີນະ ເກີບນະ.
ຢ່ານ້ອຍໃຈ ຊອກເບິ່ງໜ້າຕ້ອງມາຊອກເບິ່ງໃຈນີ້.
ຖົມໂລດເສົາ.
ໄປຈັບຕີນແມ່ ມັນມາໄດ້ມາໃສ່ແລ້ວ.
<laughs>
ປ່ຽນມາແລ້ວຈ້ະ ຢູ່ໃນກໍມີອັນຄັກແລ້ວນະ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ໃນກໍປັດແປນຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂຶ້ນໃໝ່
ແມ່ ປາເນາະ ທຳເຮັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງຄົວແລ້ວນະ ຄືຢູ່ເນາະ ຂຶ້ນກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງຄົວກໍຍັງບໍ່ແລ້ວເອາະ.
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນດອກ ຫຼັງປີໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະ ຫຼັງປີໃໝ່ພຸ້ນແຫຼະຂຶ້ນກະ ໃຫ້ມັນແລ້ວເບິດກ່ອນ ເສັດສົມບູນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮຽບຮ້ອຍ ສະບາຍດີ.
ອັນເພິ່ນໃສ່ລູກບິດບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ ໃສ່ແລ້ວ.
ຫ້ອງນອນນີ້ເນາະ.
ຫ້ອງນອນນະກັບຕົວນີ້ສາມອັນເດ້ ລູກບິດ.
ອັນນີ້ໃສ່
ແມ່ນ ລູກບິດສາມອັນ. ຕົວນີ້ມີແຕ່ໃສ່ແຕ່ກ້ອນນະຊື່ ໃສ່ລັອກກໍຊື່. ສ່ວນໂຕຫູກະຕ່າຍບໍ່ເພິ່ນເອີ້ນ ໄວ້ໃສ່ໂຕທາງອອກພຸ້ນ ຫູກະຕ່າຍກັບໃສ່ບາງອັນປະຕູຕົວນີ້ ຕົວນີ້ໃສ່ແຕ່ກ້ອນລັອກກໍຊື່ຕົວນີ້.
ແຕ່ຕົວນ້ອຍມັນຕົວໃຫຍ່.
ຮະ?
ຕົວໃຫຍ່ຕົວນ້ອຍ.
ກ້ອນນະ ຕົວໃຫຍ່ໄດ໋ ຊື່ຕົວໃຫຍ່ໄດ໋. ຮະ? ກ້ອນພີ້ ຢູ່ທຸງພີ້ ທຸງແດງ.
ຢູ່ທຸງນີ້ໄດ້ກ່ອນ.
ປະຕູອັນຫ້ອງນອນນະ ອັນຫ້ອງລະກ້ອນ.
ໃຫ້ຄົນເອົາຫຍັງເອົາ. ໂອ້ ຫາລາຍງານ ທຳງານລາຍວັນມື້ນີ້ໄດ້ໃຫ້ຂ້ອຍຊື້ດິນຈາຊາລາຍບາດ.
ທຸບມາເລີຍ ມັນເຍອະ ໃສ່ລໍ້ເຮົາໄປຫາຂາຍ.
แม่น ตัวนี้เฮาล็อกไปสิ
เนาะ
แม่น มันโดนบ่พุ่นน่ะให้มันวิดนะปิดอันนั้นจ้ะแม่น
เนาะ นี่เด้มันก็เป็นอย่างนั้นเนาะ
แม่น นี่เลย
ไม่เอา เฮ็ดจังไดนี่สิใส่นี่วะ
ใส่ก้อน
ใส่เครื่องบ่ได้ใส่เครื่องหูใส่เครื่องนี่ได้เนาะมันแน่นดี
ใส่อยู่ทางกลางนี่นะตัวเทิง ใส่ตัวนี้บัดเฮาติดตัวนี้บ่ได้เผื่อไว้นำมากิน เฮาใส่พี่
อันนี้ก็สิใส่ลูกอันนั้นคือกันบ่
ใช่ บ่ได้ใช้ลูกบิดนะตัวนี้นะมีแต่ก้อนล็อกไว้ซื่อ
เป็นหลอกใช้หลอก
อันนี้อันออกเรือนครัวนี่ล็อกไว้แล้วเนาะ
แม่นแม่น
มา
เดี๋ยวแล้วพี่น้องกันเนาะ เตอ อุ่นจะช่วยได้บัดนี้เนาะคือได้บัดนี้
คืออะไร
โอ้ เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว
ผักมันยังนอกเลย
แม่
จูนเข้าบ่ได้เลย
โอ้ยบ่ได้ บ่ได้ นั่นแหละตอนแรกห้องครัวคิดว่าสิใช้ไม้ละแนงโดด
เลย
คิดว่า นั่นคือน้องจ้อยไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ไกล
ตัวนี้ใช้แห้งก็ได้บ่เพียง ว่าแบบคันแม่น ได้ครอบครัวนี่คิดว่ายันหายมันตัวนี้บ่เพียง ว่า คันดึงน้อยๆบ่จะฆ่ากันได้ใช้แห้ง ต้องใช้เสียงอะไร
มันยังนั่นอยู่มันยังใหม่อยู่
ของใหม่แบบนี้เนาะ
แม่นของใหม่
ของใหม่แบบนี้เนาะ
ตอนแรกคิดว่าห้องครัวสิใช้เป็นไม้ละแนงบ่บัดย่านมันนั่นเด้ นั่นคือไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังนำลุงช่างอยู่ไกลบัด มันบ่ปลอดภัยหั้นนะจักหน่อยคนมางัดมาหยังบัด
ถูกใจบ่เบิ่งดู
เขางัดง่าย
เช็คดู มันลงแล้วลงอีกนะฮะ ได้ต้องใช้แห้งนิดนึง เอาไป
อ่าน
นี่เนาะ
ยังใหม่อยู่พอดีแหละจำ คุณจะช่วยได้เข้ามาบัด เข้าท่าแล้ว
ได้บ่ ถูกใจ
งามแล้ววันนี้
งามงาม
ก็งามแล้ว
งาม ก็ของครัวออกไปนี่มันซ้ำกันกับเพื่อนแม่จอนผูกอันนี้นะ
ยก ครับ
ก็ออกครัวเข้าไป
ทีแล้วนี่หาแล้วบ่
เช็ดในทีนี้บ่เนี่ย
ใช่
ถึงใจแล้วอยู่บนยังก็ได้อย่างเดียว
ตัวอะไรอีกบัด
นี่ตัวนี้แล้วยังทันใช้เลย
เอ้าลูกวิทย์กับท่านได้ใช้เด้
ยังทันใช้ลูกบิดเลย
ลูกวิทย์ยังลูกวิทย์อีก กับกรอีกตัวหนึ่ง กับตัวนี้
สบายใจได้จ่อยเอ้ย
ล็อกตัวนี้กำลังที่ล็อกให้เลย
ตัวนี้นะ กรช่องโตได้สั่งให้ตัวนี้
ลองดู
ตัวละใบ
เพราะว่าขึ้นนี่เนาะ
แม่ แม่
แล้วก็ตัวนี้ก็ขึ้นนี่ที่ก็ล็อกนี่บ่
แม่
อยู่บ้านนี่ไง
เบิ่งถ้ามันเดืออยู่บ่ มันมีตัวนี้มันมีหูสร้างอยู่บ่ใช่ก็ได้ทางกลางมีหูกระต่ายอยู่เอาชื่อหูกระต่ายมาใส่อยู่
จอยทุกใจอยู่ได้แบบนี้บ่
นี่ดอกนี่ดอกวะ
เจ้าคัดใบใบหนึ่งบ่
ล็อกตีนมันก็ได้กัน
แม่นบ่อยากคำมาเวียกเอาขึ้นเทิงก็ล็อกคัดตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่ผู้มักนะ แต่ว่าใส่ลูกบิดแล้วก็ใส่หูกระต่ายตัวนึง ไว้คล้องลูกกุญแจเด้ เวลาเฮาไปหั้นไปนี่นะ ใส่ทางนอกพุ้นดอก บ่ได้ใส่ทางในดอก
เบิ่งดิ
ห้องเบิ่งทางนอก
ถืกใจบ่ คันถืกใจสิพัดอีก
<laughs>
มันเด้อนี่วิธีการ
เอาเข้าพร้อมกัน
ลองดู คักบ่ แจ่บ่ โอ้ เทิงบ่
คักๆๆ
คืออยู่บ่
งามๆ
ยิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว โอ้
มีแต่เฮาใส่ลูกบิด ได้ใส่หูกระต่ายตัวนึง
ล็อกไว้แบบนี้มันก็เพียงนั้นเลยนี่
ล็อกขัดไปกันก็ได้ เฮาบ่อยากซีลงลุ่มก็ได้
ใส่ดู ลองดู
เอาเข้าพร้อมกัน
พร้อมกันนะ
มันยังใหม่อยู่ มันยังอันนั้น
พร้อมกัน
งาม ตัวนี้ก็เฮาใส่ตัวใหญ่เลยนี่ บ่มีเตื้อย มันรับน้ำหนักได้นี่
โอ้ สามารถนี่ก็
มันบ่ได้แม่นน้อยเด้นี่
70 อันนี้มันใหญ่เนาะ
แม่น
บ่เตื้อยเลย
อันใหญ่เลย แบบใส่แบบ
ว่าสากก็ใส่ให้เรียบร้อย
แม่น
ดู
<laughs> ถืกใจแฮงเนาะ
ถืกใจแฮงนั่น แคบดีเนาะ
คักๆๆ เดี๋ยวพุ้นแหละ ห้องครัวห้องนั่นพุ้น เฮาจั่งนั้นอีก เอาเข้า ตอนแรกนะ เอาเข้าไปไว้ในเด้อ น้องจ้อยเด้อ บาน
โดย
จะเอาเข้าไปไว้โลด ค่อยสิล็อกให้ไว้ เพราะว่าทางนั้นก็สิล็อก ทางนี้ก็สิล็อก
แม่น
ให้เอาทางประตูโรงเรียน เฉพาะมื้อนี้
<laughs>
เฮาจะล็อกไว้เนาะ บอกใกล้บุญแล้วเนาะ เรื่องเครื่องของจะเสียนี่ ข้อยสิเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เลย
กะว่าฮอดมื้อบุญแหละ เฮาเฮ็ดให้มันล็อกไว้หั้นนะ
แม่น
ฮอดมื้อ ใกล้สิฮอดมื้อบุญเนี่ย คือว่าเครื่องของนี่เฮาเอาเข้าไว้ใน
แม่น
เฮาก็ได้ล็อกไว้ ไปบุญไปหยังก็หายห่วงบัดนี้
โอ้ย บ่ห่วงเลยแหละ
ถืกใจบ่
ถืกใจยิ้ม
ถืกใจเลย
ได้
ขนาดเลย อย่าลืมผู้ปัดให้
<laughs>
บัดจ้อย ใครเอาแม่แน่ พ่อมาให้นอนนะอีนี่นะ ไปขอลูกดาวบ่ พ่อลูกจ้อยก็มาเอาเยอะ
เป็นหยัง
ใส่
ใส่ ใส่
ใส่แล้วเนาะ
เพื่อยังจักมื้อบุญนี่ สองสามมื้อบ่
สองจะได้มื้ออื่นนี่นะ
มื้อแล้วสิเอาเงินน้องจ้อยแล้ว
มื้ออื่นมื้อเนาะ
มื้อนี้ก็ชื่อทีมแล้ว
เฮาก็ให้มันได้ล็อกได้หยังไว้ก่อนนะ ให้ได้เก็บ
ที่ล็อก
เครื่อง แม่น
เขาเฮ็ดหยังก็ล็อกไว้ได้ ยังแต่เฉพาะบ้าน
ตัวนี้มันยังคู่ตัวใดซะ ตัวนี้คือ ตัวอยู่นอกพุ้นใช่หรือบ่
ใช่แล้วบ่พี่
ฮะ
ยังนะ
ใช่แล้ว
ยัง
ใช่แล้ว
ข้างนอกแหละ
ใช่แล้ว
เบิ่ง
เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ลุ้น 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 พอเฮาซื้อมาเป็นคู่ เป็นคู่ คือสิไปแกะ
โอ้โห
ປຶບ ປຶບ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ຮະ?
ເລີ
ອ້າວ ມັນໄປຄີກຕົວໃດຊະ ຊ່າງ? ຮະ? ມັນຕ້ອງມີແຫຼະອັນໜຶ່ງ.
ນີ້ແຫຼະ.
ອັນນີ້
ບໍ່ ບໍ່ວຽງນີ້.
ຮະ?
ເພາະວ່າຂ້ອຍຫາບໍ່ເຫັນແລ້ວຂ້ອຍແກະເອົາ ແຕ່ວ່າມີຄູ່ຢູ່ແລ້ວ.
ອໍ ຢ້ານແກະຢູ່ຫາກແຕ່ທັນໄດ້ໃສ່ເນາະ.
ແມ່ນ ຂ້ອຍແກະເອົາ ຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ເບິ່ງດູຫັ້ນຍັງຄົບບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ນີ້ ນີ້ແຫຼະນີ້ ຂ້ອຍຫາ ຂ້ອຍ
ເອີ ເຫັນນະ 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 ຄູ່ມັນ. ແມ່ນ ພໍດີແຫຼະ ຄູ່ມັນຊິໃສ່ຫ້ອງນ້ຳກັບຫ້ອງຄົວເດ້.
ຫ້ອງສະເພາະຊ່ອງງານນີ້.
ແມ່ນ ຫ້ອງນ້ຳກັບຫ້ອງຄົວ ເພາະເຮົາຊື້ມາເປັນຄູ່ເປັນຄູ່ໂລດ.
ແມ່ນ ຖືກແລ້ວ ຖືກ. ຢູ່ມີແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນ
<laughs> ໄປຖຽງຮອດຜູ້ໃສ່ຕິ ຜູ້ຊ່ວຍເນາະ. ຜູ້ຊ່ວຍຖຽງຜູ້ໃສ່ ເພິ່ນຍັງເວົ້າຢູ່.
ເພິ່ນບໍ່ເຫັນເພິ່ນຊີ້ເດ້ ເພິ່ນແລ້ວບໍ່ໄດ້ເວົ້າຊີ້
<laughs> ເອີ
ຍັງວ່າບໍ່ເຊື່ອອີກ. ເອົາລອງເບິ່ງ ມາຫາເບິ່ງເລີຍ.
ມື້ນີ້ຄືເຮົາເກັບງານເກັບຫຍັງນີ້ໜ້າຊິແລ້ວເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ. ໂຕອັນເຮົາໃສ່ລູກບອກລູກບິດແດ່ ໃສ່ອັນນີ້ແດ່ ໂຕຢອນໂຕຫຍັງ.
ເຈົ້າ ອັນຫາໂຕທີ່ດອກລູກກອນໂຕໃຫຍ່
ດອກສະບັນ ດອກສະບັນຍິງໄມ້
ດອກຈັນ ດອກໃຫຍ່
ດອກໃຫຍ່ ໃຫຍ່ໄດ໋ໂຕນີ້.
ຫຼືວ່າເອົາສະບັນໃຫຍ່ບໍ່?
ໄປ ໄປເອົາສະບັນໂຕສີສົ້ມນຳເພິ່ນ ເພິ່ນຢາໃສ່ເດ້ ເອົາມານະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະອັນນັ້ນໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນຈຸດໂຕນີ້ເນາະ ໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍສະໂຕນີ້ໄປຫາໃສ່ລອບໆຂ້າງໆມັນ ແຖວທໍ່ ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອເຮົາເທກັນເປື້ອນຂຶ້ນກະຈົນຍັງມິດພຸ້ນແຫຼະທໍ່ເນາະ ເພື່ອເທກັນເປື້ອນມັນຍັງຂຶ້ນກະຈົນຍັງມິດພຸ້ນແຫຼະ. ມື້ອື່ນຊິໄດ້ເທຄານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິໄດ້ເທຄານແຫຼະວ່າເຮົາຊິອັນເຮັດລັອກເຮືອນເນາະ ຫຍັງນ້ອງຈ້ອຍໄວ້ ເຄື່ອງຂອງເຮົາຊື້ມາກໍມີແຕ່ເຮົາຊິເອົາເຂົ້າໄປເກັບໄວ້ໃນ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນກໍເພິ່ນກໍເທຄານເທຫຍັງ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີ FC ເນາະ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ກົດກຳລັງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກົ່າຄືເດີມຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາເຮັດເພື່ອຄວາມແໜ້ນໜາ ຄວາມປອດໄພ. ຕອນແລກຄິດວ່າຊິໃສ່ເປັນໄມ້ອັນລະແນງທາງນັ້ນ ບັດຢ້ານມີຄົນງັດຄົນຫຍັງ ເຮືອນມັນຢູ່ນອກແດ່ ຢູ່ປ່ຽວແດ່ ເວລາເຮົາໄປຫັ້ນໄປນີ້ ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໄກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍຈັ່ງອັນນັ້ນ ກໍເລີຍກັບມາເຮັດໂຕນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກນຳ ເຮັດເປັນປ່ອງຢ້ຽມໃຫ້ນ້ອງຈ້ອຍ ທາງຫ້ອງຄົວສາມປ່ອງ ຄ້າຍໆເຮືອນນ້ອງດາວ ທາງຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເຮົາມີບລັອກຊ່ອງລົມ ບລັອກລາຍດອກຈັນເນາະ ມາໃສ່ໃຫ້ມັນງາມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
คลิปนี้ก็สิขอล่ำลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้อง จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อ เบิดสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวเวียงก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ